สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก้อยกุ้งครับกุ้งสดๆนะครับเนาะพี่น้อง กินก้อยกุ้งนำกันครับแซ่บๆครับสดๆครับเพิ่นเอามาขายนะครับเนาะเพิ่นก็ไปใส่มานะครับคนไทยคือกันนะครับเพิ่นมาขายก็ซื้อนำเพิ่นครับพี่น้อง ครับกินกันแซ่บๆครับก้อยกุ้ง ก็กินกันหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ก็อยู่นำกันล่ะมีก็ อ่าบ่าวโจนะครับเนาะบ่าวโจหนองบัวเขานะ ครับ กะคณิสรแล้วก็ องอาจครับ จากปลาภาคเหนือก็มีครับเนาะ กินก้อยกุ้งสดๆ ครับ กะก้อย กินกันครับเนาะสดๆกินนำกันครับพี่น้องเนาะ อยู่เกาหลีก็มีก้อยกุ้งคือกันก้อยกุ้งเต้น <laughs> ครับกุ้งน้อยนะครับเนาะซื้อกะ เอามาก้อย ก็มีลาบไก่นำครับ ก้อยกุ้งมื้อนี้ ครับเนาะสมประจอมครับ อาหารบ้านเฮา <laughs> อันนี้ก็ต้ม ต้มไก่นะครับเนาะกินนำกันคุยกันไปสนุกครับ เพิ่นกะถอนไปนำเป็กไปนำล่ะครับเนาะ <laughs> อีเขียวครับเพิ่นไปสอนผมกะบ่ค่อยถนัดปานใดครับเนาะ กินแต่แซ่บนำกันนะครับ ส้นแก้ว <laughs> ครับวันหยุดก็ให้กินกันนะครับเนาะกินพี่น้อง ครับ นี่นะครับวันหยุดก็มาเฮ็ดกับข้าวกินนำกันนะครับเนาะ กินครับ วันนั้นวันหยุด แต่ว่าบ่หยุดก็กินนำกันคือเก่าล่ะครับแต่ว่า ก็ เฮาก็เฮ็ดเร็วๆแหน่จักหน่อยครับเนาะยาม บ่อันนั้นแต่วันหยุดเราก็นั่งคุยกันสนุกสนานครับตามประสา ครับเนาะ แรงงานไทยในเกาหลีครับพี่น้อง ครับ มากะ สู้เอาครับทนเอานะครับ ห่างไกลบ้านมาเนาะหาเงินหาคำเพิ่นนะครับเนาะพี่น้องก็ ครับต่างคนก็ต่างไปแต่ละประเทศนะครับเนาะทั่วโลกก็มีทุกบ่อนทุก ซอกทุกมุมครับ อันนี้ก็ ผมเฮ็ดก็เป็นโรงงานรีไซเคิลครับเฮ็ด บด ของเก่าพลาสติกครับเนาะเอามารีไซเคิลใหม่เอาไปขายครับ บางคนก็เฮ็ดงานเกษตรครับเกษตรก็มีหลายอย่างครับแยกออกไปเนาะ ฟาร์มงัวฟาร์มหยังกันล่ะครับเนาะทุกอย่างล่ะฟาร์มเกษตรฟาร์มไข่ฟาร์มไก่ ฟาร์ม ทุกอย่างล่ะครับเกี่ยวกับอาหารกับผักกับหยังครับคนไทยก็ส่วนมาก ก็มีเฮ็ดได้ทุกอย่างครับ คนไทยขยัน ครับเป็นที่ชื่นชอบของอ่า ครับเนาะของนายจ้างอยู่ครับ สำหรับแรงงานไทยเราท่านที่มากกะอดเอานะครับเนาะ ครับท่านที่บ่ทันได้มากกะ จักหน่อยกะเพิ่นเปิดกะจะได้มาคือกันครับ ตอนนี้ยังทันได้เปิด ครับก็มีโอกาสกะถ่ายให้พี่น้อง ครับเนาะคลิปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องให้กำลังใจครับเนาะติดตามรับชมครับ ก็ ให้กำลังใจ กับแรงงานไทยในเกาหลีครับพี่น้อง บางคนก็อยู่ต่างประเทศด้วยกันนะครับเนาะมาเบิ่งกันได้ทั่วโลกครับก็มีหมู่ทั้งหลายก็ ทางยุโรปนำครับเนาะอิสราเอลอิหยังนะครับหลายๆท่าน ทางสปป.ลาวเฮาจังซี้ครับเนาะเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับทุกท่านครับเนาะ เฮาก็เฮ็ดไปเพื่อความสนุกสนานครับ สนุกสนานบันเทิง แบ่งปันนะครับเนาะ คลิปไปมีหยังก็มาแชร์มาอันนั้นให้กัน เบิ่งครับ ให้กำลังใจครับเนาะ เรื่องอื่นเฮาก็บ่เว้าครับ <laughs> รายได้อิหยังเฮาก็ เอาปะไว้หั้นนะครับเนาะแล้วแต่ ตอนนั้นเราก็บ่ใส่ใจ มากเกินไป ครับเรา ถือว่า เอามาสร้างเพื่อความสนุกสนาน ครับ เพิ่นก็ถอนไปนำนะครับ <laughs> ถอนไปนำบ่าว มาโจ หนองบัวก็ถ่ายรูป ครับ ก็อยู่นำกันล่ะครับเฮ็ดงานฮักแพงกันเนาะครับเนาะต่างคนต่างบ้านต่างจังหวัดครับ มาอยู่นำกันก็ฮักกันคือพี่คือน้องครับเนาะมีหยังก็ แบ่งปันครับเนาะ กันเอิ้นกันกินกินข้าวก็กินนำกันล่ะครับร่วมกันกิน ครับเฮ็ดหยังก็กินนำกัน เว้านัวหัวม่วนครับ ต่างคนก็ต่างมาทำงาน ครับ ส่วนมากผมก็สิเว้าแต่เรื่องแนวตลกตลกม่วนม่วนกับพี่น้อง ครับสิ ส่วนมากก็สิบ่เว้าเรื่องงานยามกินข้าวผมก็สิหาเว้าเรื่อง ที่ม่วนม่วนให้ คุยกัน กินข้าวก็ เถ้าแก่เพิ่นก็ซื้อมาให้ครับข้าวเนาะ ข้าวก็หุงบ่มีก็ทุกอย่างล่ะครับเพิ่นซื้อมาให้อยากกินข้าวเหนียวจั่งซื้อมาเนาะครับเนาะ ซื้อมาเองข้าวเหนียวเพิ่นบ่ได้ซื้อให้ครับ กับข้าวกับข้าวเพิ่นก็เป็นกับข้าวเจ๊กนะครับเนาะ มันก็บ่แซ่บคือกับข้าวบ้านเรานี่ล่ะครับพี่น้องก็เฮ็ดกินเอา เฮ็ดเอานำ ตอนเที่ยงตอนหยังก็กินกับข้าวโรงครัวครับ ยามมื้อแลงมาก็จั่งเฮ็ดกับข้าวกินนำกัน เฮ็ดลาบไก่อาหารบ้านเราแกงหน่อไม้อิหยังนี่ล่ะครับ แซ่บหลายถ้าเฮ็ดกับข้าวบ้านเรา แค่ว่าทอดไข่นี่ก็แซ่บแล้วครับเนาะ อาหารเกาหลีก็แซ่บคือกันครับ แซ่บคือกันแต่ว่าก็ ก็กินซุมื้อเนาะ ก็บ่สู้อาหารบ้านเราปานใด เพราะว่าเราเป็นคนไทยเราก็ชอบอาหารไทย อาหารอีสานจั่งซี้ พวกลาบพวกหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าแซ่บแซ่บครับ อาหารอีสานเพิ่นพวกลาบก้อยตำบักหุ่งอิหยังจั่งซี้ครับเนาะ ทุกภาคเรากินได้คือกัน แซ่บแซ่บนำกันครับ ขาดบ่ได้ครับ ปลาร้าปลาแดกนะครับเนาะ ต้องมี ต้องซื้อมาครับ ก็มีขายทั่วไปล่ะครับ ครับวันหยุดก็คุยกันครับ หยุดทุกอาทิตย์ครับ หยุดแต่วันอาทิตย์ วันเสาร์ก็เฮ็ดงานครับเนาะ ครับ ก็วัน อ่า ปีใหม่ วันสีแดงอิหยังจั่งซี้ครับ ก็เป็นวันหยุด ถ้ามันถูกกันก็ ก็ ก็เลื่อนใส่ครับ ก็ไปหยุดเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ครับเนาะ เลื่อนใส่ วันธรรม ธรรมดาก็เฮ็ดงานตามปกติเฮ็ดงานมื้อละสิบชั่วโมงเดะครับ อั่น อยู่เกาหลีครับ <laughs> เฮ็ดงานหลาย หลายชั่วโมงครับ เพราะว่าเขาจะเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ ก็บางโรงงานคือกันล่ะครับ บางโรงงานเขาเจ้าก็เฮ็ดแปดชั่วโมงครับ โรงงานรีไซเคิลเฮ็ดสิบชั่วโมงตลอดครับ วันเสาร์ก็เฮ็ดตลอดนะ งานหลายครับ งานไปเรื่อยเรื่อย งานบด งานของเก่าเนาะ บดครับ หอพักก็พักอยู่ในโรงงานครับ มีหอพักมีหยังครับ คนละห้องละห้องนะครับ เพิ่นก็ ก็เถ้าแก่ก็ ก็ดีอยู่ครับ เถ้าแก่เพิ่นก็บ่ค่อยสนใจดอกครับ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็มาแป๊บเดียวครับเนาะ เถ้าแก่ก็ปล่อยให้เฮ็ดตามอันนั้นครับ เพราะว่ามันก็มีกล้องนะ เขาก็เบิ่งในมือถือเขาเนาะ กล้อง แม่นเขาไปอยู่ไสอยู่ไสเขาก็เบิ่ง เพราะว่ามันก็มีกล้องทุกจุดนะ กล้องวงจรปิด ว่าแนวเฮ็ดงาน มันก็มีกล้องมีหยังครับ ก็บ่เป็นหยังครับมีกล้องเราก็เฮ็ดตามปกติเราเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ เถ้าแก่เขาก็บ่ค่อยสนใจปานใด เพราะว่ามันเป็น เป็นงาน อั่น รีไซเคิลเนาะ บ่แม่นงาน อั่น พวก อั่น อ่า โรงงานพลาสติก พวกผลิตพวกอิหยังนั่นของใหม่ใหม่น่ะ เขาก็จะ ก็จะมีหัวหน้าคุมมีหยังเนาะครับเนาะ บางตามโรงงาน เพราะว่างานต้อง เขาก็ต้องเบิ่งว่างานเสียงานบ่เสียอิหยังครับ อันนี้บ่แม่นหยังดอกครับ อันนี้งานบด เครื่องสีเครื่องสีแขนหยังก็เฮ็ดซอยกัน ปืนแตกหยังก็เปลี่ยนซอยกันครับเครื่องเนาะก็ ว่าเฮ็ดบ่ได้อีหลีจั่งเอาไป ครับจั่งเพิ่นเอาไปเฮ็ดข้างนอกครับเนาะถ้าส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่น ก็เฮ็ดเอาครับคนไทยเฮ็ดครับ ที่นี่ก็มีกัมพูชาผู้หนึ่งครับเนาะ มีเขมรผู้หนึ่งกัมพูชา ครับเขาก็มันก็บ่ค่อยกินข้าวนำปานใดดอกช่วง แต่ก่อนกินนำกันครับกัมพูชาก็ดีก็ ช่วง โควิดมานี่แหละก็ครับก็แยกกันกินนะครับเนาะ มันก็บ่กินนำเลยบัดนี้ มีแต่คนไทยนำกันล่ะกินนำกัน ครับ ตอนเที่ยงก็กินนำกันคือเก่า เพราะว่ามันเป็นอาหารอาหารเกาหลีครับ ตอนเที่ยงครับเนาะเขาจะมี อาหารเลี้ยงมื้อหนึ่งครับ ยามมื้อแลงเราก็เฮ็ดกินครับยามมื้อเช้าก็กินขนมกินหยังไปนะครับเนาะกินกาแฟบางคนก็บ่กิน ข้าวครับกินขนมปังกินกาแฟไปยามมื้อเช้ายามเที่ยงก็มี อาหารสิตั้งอาหาร เกาหลีเขาก็มาส่ง ครับยามมื้อแลงก็เฮ็ดกินครับเฮ็ดเป็นอาหารไทยเนาะ ต้มไก่อิหยังจั่งซี้นะครับ แซ่บๆแกงหน่อไม้แกงเห็ดนะครับเนาะบ้านเราแซ่บหลายลาบก้อย ครับมื้อนี้ก็ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้ง ลาบไก่ ครับ ก็แซ่บอยู่กินนำกันหลายๆคน <laughs> ก็จั่งซี้ล่ะครับเนาะชีวิตอ่า มาขายแรงงานครับ มาทำงานเนาะว่าง่ายๆมาทำงานครับ ทำงานหาเงิน ก็ไปส่งไป ให้ครอบครัวนะครับ นะครับเนาะ เพื่อครอบครัวอยู่ดี กินดีเพิ่นว่าครับ ไปใช้ได้สอยครับเนาะลูกได้เรียนหนังสือนะครับ บ้านเราก็ค่าใช้จ่ายหลายคือกัน แต่ว่า งานบ้านเราก็มีคือกันนะครับเนาะกลับไปก็ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเราคือเก่าหั้นล่ะครับ เพราะว่าฮอดเวลากลับก็ต้องได้กลับ เพราะว่าก็เป็นประเทศเพิ่นนะที่อยู่โดนเกินไปก็บ่ได้นะครับเนาะ ถึงเวลาเราก็ต้องกลับ ครับกลับไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเรา บ้านเราก็มีงานทำคือกัน ทำไร่ทำนานะครับ มีฮั้วมีสวนครับเนาะปลูกมันปลูกหยัง ครับม่วนชื่นบ้านเรา แต่ตอนนี้ก็ทนเอาซะก่อน มันได้มาแล้ว เพราะว่าไร่นาตากล้าเราบ่ไปไสดอกครับเนาะ <laughs> อันใดมากก็อดเอาซะก่อน กลับไปก็ใช้ชีวิตแบบบ้านเฮา แบบเรียบง่ายครับ สบายสบายสไตล์ลูกทุ่ง ครับเนาะ อยู่กับครอบครัวยังมีความสุข ครับอยู่ดีมีแฮงทำงานได้เงินกลับบ้าน นี่แหละครับความหวังกะอย่างเดียวลูกได้เรียนหนังสือ จบ ครับเนาะ กับ กับความหวังนั่นล่ะครับทุกคน เพื่อสร้างครอบครัวและฐานะครับเนาะ ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องกินข้าวไปนำเว้านำพี่น้องไปนำครับ เจรจาให้พี่น้องฟังนะครับเนาะ ม่วนๆซื่นโฮแซวครับ พี่น้องเฮาทุกอยู่ทุกซอกทุกมุม ก็สิได้เห็น ว่าผู้นี้อยู่นี่ผู้นี้อยู่นี่นะครับอยู่จั่งใดกินจั่งใดนะครับก็จะได้เห็นก็จะได้คุยกันเว้ากันครับเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกับผมอนันต์สไตล์ครับอนันต์ มั่นราชนะครับ เดี๋ยวจะลองเพลงให้ฟังนะครับเนาะคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ